เชื่อไหมครับว่าไมโครโฟนตัวนี้แหละฮะจะสั่นสะเทือนวงการไมค์ลอยอย่างแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพวกเราสองคนนะวันนี้ได้ของเล่นที่มาจากเมืองเบียร์เมืองไส้กรอกนั่นก็คือประเทศเยอรมันนั่นเองนะท่านผู้ชม
ครับ
แน่นอนผมกำลังพูดถึงแบรนด์นะครับ Sennheiser ก็เป็นแบรนด์ดังของเยอรมันเหมือนกันในส่วนของ
อือฮึ ครับผม
ไมโครโฟนเขาเก่งไมค์เก่งหูฟังเก่งเยอะเลยอะ Sennheiser นะฮะและวันนี้ผมและพี่เทพนะดีใจมากท่านผู้ชมเพราะว่าผมชอบโมเดลนี้มากๆเลย
อือฮึ
มันมีนวัตกรรมพลิกโลกเลยอันนั้นอีซูซุป่ะไม่ใช่นะขอโทษทีนะฮะซึ่งมันน่าสนใจมากหลายข้อเลยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Sennheiser โมเดลนี้มันชื่อว่า EW-D series
ครับผม
ย่อมาจากอะไรนะอะไร Evolution Wireless Digital
อือฮึ ครับ
มันเป็นไมโครโฟนระบบดิจิตอลนะระดับ 24 บิตโมเดลสตาร์ทเริ่มต้นของทาง Sennheiser เขาท่านผู้ชมฮะ
อืม
ท่านผู้ชมอาจจะแปลกตานะถ้าเกิดเป็นแฟนคลับใน channel เราจะไม่ค่อยเห็นพวกเรารีวิว Sennheiser
อ่าฮะ
นี่ท่านผู้ชมแต่โมเดลนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่า EW-D series เนี่ยเป็นรุ่นที่ทาง Sennheiser เขากะเลยนะว่าเขาออกมาเนี่ยเขากะว่าเขาจะฟาดให้ราบเลย
อ๋อ
โอ้โห นะทีนี้ก่อนจะไปดูว่า มันมีไฮไลท์หรือความน่าสนใจอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เทพเล่าให้ฟังหน่อยว่าภาพรวมของเขาก่อน
<laughs> ครับ อ่าฮะ ภาพรวม
ใช่ไหมคือรุ่นย่อยอะไรอย่างนี้ป่ะสิ่งที่ได้มาในชุดเมื่อเราจะจัดสักชุดหนึ่ง
ครับครับครับ อ่าฮะ
อย่างนี้ป่ะ
อือฮึ
โอเคฮะ
ในหนึ่งชุดเลยนะฮะที่ได้มาก็คือจะเป็นพวกนี้
อ่า
receiver นะครับมีตัวไมค์ที่เราเลือกนะครับมีพวกอะแดปเตอร์
อ่า อ่า ครับ
มีเสาอากาศนะครับมีแบตเตอรี่มีคู่มือ
ครับ อ่า
มีปีกยึด rack ด้วย
แล้วเราจะได้หัวไมค์แบบเพียบแบบนี้เลยป่ะ
แน่นอนครับถ้าท่านมีเขาเรียกว่า budget สามารถซื้อทั้งหมดเพราะว่าไมค์รุ่นนี้มันมีความพิเศษสามารถที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแคปซูลหัวไมค์ได้
อะไร เอากับเขาดิ
นี่สามารถเปลี่ยน
ข้อแรกมาแล้วนะ
ใช่ครับนี่มันสามารถที่เปลี่ยนแคปซูลแบบนี้ได้
เออ
เราสามารถเลือกเขาเรียกว่า หัวที่เราชอบ
อ่า
รุ่นที่เราชอบนะท่านผู้ชมเคยสัมผัสไมโครโฟนแบบว่าที่ใช้สายของเซนไหมฮะ
เออ ครับผม
มันก็จะมีอย่างว่า835
เคย รุ่นเริ่มต้นไง
845 865
อ่า อ่า
935 945 965
อ่า นี่คือเลือกได้หมดเลย
เลือกได้เลยครับ
โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม
ด้ามไมค์ตัวเดียวเนี่ยสามารถที่ใช้ แคปซูลหัวไมค์ตรงนี้ที่เราชอบใช้ได้หมดเลย
ท่านผู้ชมนี่แค่เรื่องแรกนะ
นี่อย่างตัวเนี้ย835ท่านผู้ชมเห็นไหม
เออ
ท่านใดที่ชอบความเขาเรียกว่าการเริ่มต้นที่มีมาตรฐานสูง
นี่ก็เสียงดีแล้ว
835ก็เสียงดีแล้วเอาไปร้องเพลงยันวางอันเนี้ย
เออ
นี่845ท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็อัพขึ้นมาหน่อย
เออ
นะครับหรือจะเป็นคอนเดนเซอร์นะฮะในซีรีส์8ก็คือ865 อันนี้ก็มีความไวความสว่าง
อืม คือในแต่ละรุ่นมันก็จะหัวที่เป็นรูปแบบการรับเสียง pattern แตกต่างกันออกไป
ครับผม
รวมไปถึงรูปแบบไมค์ที่เป็น dynamic หรือคอนเดนเซอร์
ครับผม
มันไปได้ถึงรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สุดอะไรนะ
ก็965
แต่ผมเห็นข้อมูลนั้นมันมีอีกนะมันไปได้อีกนะคือนอกจากของ
ครับ
Sennheiser เนี่ยมันใส่หัวไมค์ของ Neumann ได้ด้วย
อ๋อ Neumann
ไอ้ไมค์อะไรนะ Neumann เจ้ารุ่น KK 204 205คือผมไม่เคยใช้นะ
ครับครับ
แต่ผมเห็นแค่หัวเขา4-50,000แล้วนะ
อืม
นี่คือเขารองรับมากเลยนะ
ครับผม
ครับ
ก็แสดงว่าเขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นมากนะครับก็มีตัวเลือกในการนำไปใช้งานเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือความโดดเด่นแรกนะ
เรื่องต่อมาเลยเรื่องอะไร
เรื่องต่อมาเลยนะครับที่โดดเด่นเลยเป็นดิจิตอลไมโครโฟน
คือเป็น EWD นี่คือดิจิตอลอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เป็นไมโครโฟนระบบดิจิตอล
ครับ ให้คุณภาพเสียงที่ดีเป็นธรรมชาตินะครับลดเสียงรบกวนแล้วเสียงรบกวนต่ำนั่นเอง
คือผมต้องบอกว่าผมเห็นข้อมูลมาเนี่ยเป็นไมค์ระบบดิจิตอลใช้ความเร็วระดับ
ครับ
24 บิต
อืม
แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยความเป็นดิจิตอลของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความละเอียดนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นไมโครโฟนที่มี latency หรือค่าความหน่วงต่ำมากๆ
ต่ำมาก
ต่ำมากๆเพียง 1.9 millisec
ๆคือแทบไม่รู้สึก
คือวิหนึ่งมัน1,000 millisec
ครับ
ท่านผู้ชมครับมันเนียนมากนะมันไวมากทำให้เราทำงานได้อย่างราบรื่นจะเล่นดนตรีจะงานประชุมมันไม่รู้สึกแล้วมั้งเนี่ยมันเข้าใกล้ศูนย์แบบ
คือแทบไม่รู้สึกเลย
zero latency ไปเรื่อยๆแล้วนะ
ครับผมในส่วนของแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมใส่ถ่าน
อ่ะ
AA
AA 2ก้อนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
alkaline runtime ได้ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้ถ่านที่เป็น optional
เออ
ของเขานะ เป็นถ่านสำเร็จ เป็นถ่านของทาง Sennheiser เขาจะเป็นแพ็คสำเร็จเลย
ครับ
BA70 Series อ่ะมันสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงนะ
ข้อต่อมาเลยนะครับจุดโดดเด่นของเขานะเขาบอกว่ามี Dynamic Range ที่กว้างมากๆครับเขาเรียกว่า up to 134 dB นะ
คือตะโกนยังไงก็ไม่แตกอะสิ
ครับ
จริงๆแล้วในสเปคไม่ใช่ในสเปคนะท่านผู้ชมนะที่เราเรียนรู้กันมาปืนใหญ่มันก็ดัง 120 dB ใช่ไหมโอ้โหใครจะไปเสียงดังกว่าปืนใหญ่อะ <laughs> นี่จะเอาไปจ่อกระเดื่องเหรอ
ครับผม อือฮึ โอเค <laughs> แล้วก็รุ่นนี้นะฮะก็มีช่องหรือว่า
<laughs> นะฮะ
Channel ให้ใช้ถึง30 Channel
จริงๆมันมากกว่านั้นอีกนะ
จริงๆมากกว่านั้น
สเปคเห็นเมืองนอกเมืองนาเขาบอกไปนู่น80 90 Channel ใช่ไหมแต่ว่าพอ
up to 90 นะครับ
depend on กฎหมายของบ้านเราท่านผู้ชมมันสามารถใช้ได้ถึง30 Channel ใช้คำอย่างนี้ดีกว่าเขาสามารถใช้พร้อมกันได้สูงสุดถึง30 ชุดในเวลาเดียวกัน
อือฮึ
นะฮะซึ่งเจ้า EWD series เนี่ยเขาผมหาข้อมูลมานะเขาบอกว่าเขาตอบโจทย์การใช้งาน ความถี่อยู่2ช่วง2 range ในบ้านเรานะครับผู้ชมนะที่กสทช.เราให้มา3ช่วงใช่ไหมเจ้า
ครับผม
EWD ให้สามารถใช้ได้ถึง2ช่วง2 range คือ range ที่3เขาไม่สนใจแล้วเพราะว่ามันใช้ได้น้อย803ถึง806 นะเพราะฉะนั้นเขาเลยปรับได้ถึง30ช่องใช้พร้อมกันได้ถึง30ชุดโอ้โห
อือฮึ โอ้ใช้ไม่หวาดไม่ไหวเลย
จริงๆปรับได้มากกว่า30แหละเพราะ digit มันย่อยเยอะหน่วยย่อยมันซอยได้ถึงแบบว่า
ครับ อือฮึ
600K อ่ะนะท่านผู้ชมมันขยับช่องทีละ
อือฮึ
600K 600K มันดีมากๆเลยนะ
ครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์การใช้งานที่รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยแอปพลิเคชันของเขาชื่อว่า
ครับ ครับ
EWD Smart Assist
เป็นไฮไลท์มากๆท่านผู้ชมสิ่งที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปว่ามันจะสั่นสะเทือนวงการไมโครโฟนอย่างแน่นอน
ครับผม อืม แผ่นดินไหว
แลดูเวอร์เนาะแต่มันเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชม
ครับ
มาดูกันนี่คือไมโครโฟนไร้สายที่กำลังจะหล่นไม่ใช่ท่านผู้ชมถือไว้ก่อนนะให้พี่เทพถือเลย
เออ
ไมโครโฟนไร้สาย ตัวแรกที่ผมเห็นแล้วกัน
ครับ
ที่มีแอปพลิเคชัน
อืม
มีที่ไหนอะไมค์ลอยมีแอปพลิเคชันอ่ะเคยเห็นไหม
อือฮึ
ไม่หรอกคือจริงๆไมค์ลอยส่วนใหญ่ไม่ใช่ไมค์ลอยดิลำโพงนู่นมีแอป
ยังเนาะ เออส่วนมากเป็นลำโพง
ใช่ไหมลำโพง active อะ mic นู่นมีแอป
ครับ
คราวนี้ไมค์ลอยมีแอปแล้วนะ
อือฮึ
ทีนี้มันมีแอปแล้วมันยังไงเหรอมันสั่นสะเทือนยังไงท่านผู้ชมต้องมาดูพร้อมๆกันเราเข้าไปที่แอปเจ้า EWD Smart Assist เราก็ทำการเชื่อมแอปเข้ากับไมโครโฟนผม sync เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
มันมีเรื่องของนี่อันนี้ Audio Link Control อ๋อมันทำอะไรได้มันสั่งแบบว่า
อืม
Key Lock Receiver คือล็อก receiver ได้ล็อกไมค์ได้เอาว่ากันไป
อา
ปรับ gain ได้แบบให้เริ่มว้าวแล้วให้ปรับ gain ได้ปรับ gain ได้
อืมอาปรับเกณฑ์ได้ด้วยอา
นี่โอ้ซัดไปถึงนู่น39 42 dB เนี่ยจากเดิมเนี่ยแค่เอา6 dB เฮ้ยมันทำปรับ
อืม
gain ได้มันทำอะไรได้อีก
อืม
มันปรับ นี่ AF out ได้ด้วย นะ Audio Frequency out ได้ด้วยเฮ้ยมันเจ๋งมากๆเลยอ่ะมัน control ผ่านแอปมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ปกติแล้วเนี่ยไมค์ระดับแบบนี้นะไมค์ที่เป็น professional use เนี่ยมันจะต้องใช้พวกแอปพลิเคชันที่อยู่บนพวกคอมพิวเตอร์ซะเป็นส่วนใหญ่ห
ครับ อืม
รือ on web base อ่ะคือใช้บนคอมใช้บนโน้ตบุ๊กแต่คราวนี้มันใช้บนมือถือมันง่ายมากๆเลยอ่ะ
ครับๆครับ อือฮึ
เรื่องต่อมา frequency บอกเฮ้ยมันปรับความถี่ได้มันเลือกความถี่ได้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
ที่แอปนี่นะ
มันปรับความถี่ได้เนี่ยดูสิดูเลือกช่วงความถี่ได้เลย
อ๋อ ครับผม
คือสั่งแบบ manual ก็ได้นะ
ครับ
นี่ไม่เท่านั้นยังไม่พอนะ นี่ในความถี่เนี่ยผมบอกก่อนปรับได้แม้กระทั่งความถี่หน้าแล้วก็ในส่วนของทศนิยมอ่ะโอ้โหดูสิละเอียดมากๆเลยนะ
อืม
นอกจากนั้นสแกน auto scan มีเฮ้ยมันสแกนได้
อา
auto scan คือมันหาช่องได้เลยมันตรวจความถี่ที่เหมาะสมและ สิ่งที่ผมทึ่ง อึ้งทึ่งเสียวที่สุดเลยในเรื่องของเฮ้ยมันสั่งให้เรา
<laughs>
sync ตรงเนี้ยเฮ้ยเราไม่ต้องเอาไมโครโฟน
อ๋อ
เปิด IR มาแล้วมาจ่อหน้าเครื่องเหรอ
ปกติ ทั่วๆไปใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ
อะฮะ
เฮ้ยมันไม่มี IR แล้วมันเป็นบลูทูธแล้วอ่ะ
เออ
แล้วผมทำไงเขาบอกว่าอ๋อให้กดปุ่ม sync ที่ transmitter เฮ้ยยังไงอ่ะปุ่ม
ตรงนี้ปุ่มเล็กๆ
sync ตรงนี้เหรอ ตรงนี้พอเห็นไหมนิ้วมือผมโฟกัสได้แล้วบอกนะ กดแล้วนะปุ๊บ
อา
เฮ้ยผมกดแล้วอ่ะ
มาดูการ sync เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย connecting มันบอกว่า connecting แล้วยังไงอ่ะฮัลโหล
สุดยอดเลยตรงนี้ก็ใช้ได้
ฮัลโหลอ๋อผมยังไม่ได้เปิดขอโทษผมมิวไว้ ฮัลโหลฮัลโหลนี่ไง AF มาแล้ว
อืม
เฮ้ยนี่ไงสั่นสะเทือนวงการไหม
คือมันง่ายมาก
เราสั่ง sync จากแอปพลิเคชัน
ครับ
นี่คือไมโครโฟน รุ่นต้องบอกเป็นรุ่นเริ่มต้นนะดิจิตอลเริ่มต้นของทางเซนนะ
นี่ว้าวมากๆนะท่านผู้ชม
แล้วราคาเห็นบอกว่าโอเคราคาจับต้องได้นะ
จับต้องได้ครับผม
นี่คือความว้าวของเขาแล้วเขาและแอปพลิเคชันของเขาทำได้อีกเยอะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันในส่วนแอปพลิเคชันที่เหลือก็จะเป็นแบบการตั้งค่าการปรับจูนเรื่องต่างๆแต่นี่คือไฮไลท์
อือฮึ ครับ อืม
ที่จะทำให้ผมกลับไปคิดถึง IR ไม่สิไม่คิดถึงอีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยลืมระบบ IR ไปได้เลยไปยืนจ่อต้องต่อปอกไมค์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยไปจ่อ
ครับ
IR ให้มันติดเปลี่ยนช่อง
อือฮึ
คราวนี้แค่บนมือถือเท่านั้นเอง
คือมันง่ายมากเนาะ
ถูกต้องเลย
มาถึงขั้นนี้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไม่ test ไม่ได้ละ
ใช่
ต้อง test นะฮะให้ฟัง character เสียงแต่ละหัวสักหน่อย
เอาโทนเสียงเขาหน่อย
โทนเสียงสักหน่อย
เดี๋ยวลองหัวที่เรามีอยู่ประมาณ 4-5 หัวนี่แหละ
4-5 หัวลองดูครับท่านผู้ชม
ครับ
ไปครับ
และนี่คือคุณภาพเสียง E835 เช็ค 1 2 ถัดมาครับท่านผู้ชม นี่คือคุณภาพเสียงของ E845 ครับเช็ค 1 2 ถัดมาครับท่านผู้ชม นี่คือ E865 ครับ คุณภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้าง 1 2 เช็ค 1 2 ถัดมาครับท่านผู้ชมซีรีส์ 9 กันบ้างครับ นี่คือคุณภาพเสียงของ E935 ครับเช็ค 1 2 ทดสอบครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ E945 ครับ 1 2 3 4 เช็ค 1 2
เป็นยังไงกันบ้างชอบหัวรุ่นไหนนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้
ครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า
ครับผม
ชอบโทนเสียงของแคปซูลตัวไหน
สุดท้ายนี้สรุปนำไปใช้งานอะไรได้บ้าง
คือ ใช้งานได้อเนกประสงค์แหละใช้คำนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าคุณตาลก็พี่เทพก็พูดว่าก็อเนกประสงค์ก็ไม่รอจะร้องจะพูดท่านผู้ชมต้องบอกว่า ตัวนี้กำลังเป็นกระแสมากๆในกลุ่มของ พวกมือพี่ๆมือซาว
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามันทึ่งเรื่องการหนีช่องอ่ะผ่านแอปพลิเคชันปรับช่องผ่านแอปพลิเคชัน
อือฮึ ครับผม
และในเรื่องของน้ำเสียงที่มีหัวให้เลือกมากมาย
ถูกต้องครับ
ถ้าพูดแบบนี้บอกว่ามันจะดีจริงเหรอมีใครใช้อยู่บ้างฮิตจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมมันเพิ่งเปิดตัวมาในเมืองไทยนะต้องบอกว่าในเมืองไทยนะจริงๆเมืองนอกเขาก็เปิดตัวมาสักพักก็ล่ะแต่ว่าทางเซนเขาต้องผลิตนะครับให้มันเหมาะสมกับเงื่อนไขกฎหมายของประเทศเราในเรื่องของย่านความถี่
ครับ เราเปิดไปแล้วครับ ถูกต้องครับ
กลับมาเรื่องของคนที่นี่ที่ผมจะพูดไมค์ไหนเนี่ยไม่ใช่ผมต้องใช้ไมค์นี้ก่อนนี่อยากใช้มากเลยนะ
ไม่นั้นใช่ครับ
คือต้องบอกว่า ในเรื่องของไมค์เนี่ยใครใช้บ้างรู้ไหมใครใช้ตอนนี้
ใครใช้บ้างใครใช้บ้าง
มี BNK สั่งไปนะ
BNK ว้าว
BNK48 นะ
อือฮึ
ทาง Sennheiser เขาบอกผมนะสั่งมานะและมีอีกวงหนึ่งผมชอบมากเลย
ครับ
No One Else
No One Else
พี่ใหม่ไงพี่ใหม่ No One Else
ครับผม
นะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะพี่ใหม่นะถ้าเกิดผิดต้องขออภัยนะฮะผมชอบผลงานเพลงมาก
ครับผม อือฮึ
ท่านผู้ชมลองฟังเสียงดูได้นะเขาจะเอาไป on tour ไปใช้งานลักษณะไหนก็ลองส่องไมค์ที่เขาถือดู
แจ้งราคานิดนึง
เอาสิ
เอาตัวเริ่มต้นแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะก็อยู่ที่ 28,900 บาท
28,900 จะได้แคปซูลหัวอะไร
E835
ท่านผู้ชม
ตัวเริ่มต้น
29,000 นะฮะไม่เกิน
ครับ
30,000 ท่านผู้ชม
อือฮึ
บางท่านอาจจะมองว่ามันราคาสูงเหมือนกันนะ
อืม
ผมจะบอกอย่างนี้ Sennheiser EWD Series หากสังเกตดีๆข้างกล่อง ตัวนี้ไม่ได้ Made in China
ฮะ
ตัวนี้ Made in Romania
นี่ยุโรปนะ
ฐานการผลิตอยู่ที่โรมาเนียและวัสดุชิ้นงาน Material ดีมากๆครับ
แน่นอนครับมีความสวยงามมีความประณีตมีความแข็งแรงส่วนราคาอื่นนะครับสามารถเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ใช่หลากหลายรุ่น
เพิ่มเติมได้
ชมที่เว็บไซต์ของเราได้เลย
หลากหลายรุ่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ